ทรูสเฟียสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลพรรณ เรืองทอง ตำแหน่ง Expert Service ประจำทรูสเฟียสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขออนุญาต Live Demo ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในหัวข้อเรื่อง แนะนำจุดเด่นพร้อมสิทธิประโยชน์ของกล่อง True ID ที วี ห้าสิบ บาท Cashback ให้น่าสนใจและเห็นภาพค่ะ ทรูสเฟียสวัสดีค่ะ โซเฟียกอฟ ยินดีให้บริการค่ะ โซเฟียกอฟทราบมาว่าคุณผู้หญิงต้องการติดตั้งจุดเสริม TrueVisions ในแพ็กเกจ Basic เพื่อให้คุณยายได้รับชมในห้องนอนเพิ่มนะคะ ในราคาแบบที่ย่อมเยาค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้โซเฟียกอฟมีทางเลือกใหม่ที่ทันสมัยและประหยัดกว่ามาแนะนำค่ะ ทางเลือกที่โซเฟียกอฟกำลังจะพูดถึงนี้นะคะ นั่นก็คือกล่อง True ID ที วี นั่นเองค่ะ กล่อง True ID ที วี นะคะ เป็นกล่อง Android ที วี ที่สามารถสั่งการได้ด้วยเสียง สามารถยกเคลื่อนย้ายไปที่ใดก็ได้ การเชื่อมต่อใช้งานเพียงแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเครือข่ายใดก็ได้ ง่ายมากๆเลยละค่ะ คุณผู้หญิงจะได้รับชมคอนเทนต์ช่องรายการดังมากกว่าแพ็กเกจ TrueVisions ขั้นต่ำอีกด้วยนะคะ คุณผู้หญิงนะคะก็จะได้รับชมเป็นทีวีนะคะ ช่องรายการดังนะคะกว่า แปดสิบ ช่องค่ะ และหนังดัง Asian Series วาไรตี้ สารคดี ช็อตกีฬาเด็ด และละครดัง rerun กว่า หนึ่งพัน เรื่อง จากแพ็กเกจ True ไอ ดี Ultimate ค่ะ ที่ได้รับชมฟรีนานถึง สิบสอง เดือนค่ะ พร้อมกับแอปพลิเคชันต่างๆ อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Netflix เป็นต้นค่ะ และสำหรับคอบอลนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะได้รับชมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ สดฟรี สอง คู่ต่อสัปดาห์อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดที่โซเฟียกอฟได้กล่าวไปนี้นะคะ คุณผู้หญิงชำระค่าบริการเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นสิทธิประโยชน์นะคะ เบื้องต้นของแพ็กเกจ True ID ที วี Cashback ค่ะ คุณผู้หญิงคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะได้รับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ได้อย่างไรค่ะ การรับสิทธิพิเศษนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะเพียงแค่คุณผู้หญิงค่ะ ใช้งานเบอร์โทรศัพท์มือถือ TrueMove H รายเดือน True Online หรือว่า Convergence ในแพ็กเกจ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปค่ะสำหรับเบอร์ TrueMove H ค่ะ สามารถที่จะรับสิทธิ์ หนึ่ง บัตรประชาชนสามารถรับได้ หก สิทธิ์ค่ะ หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง สิทธิ์ค่ะ และสามารถรับสิทธิ์ได้ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รวมถึงลูกค้าปัจจุบันค่ะ และสำหรับอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่า True Online นะคะ หนึ่งหมายเลขสมาชิกสามารถรับได้ หนึ่ง สิทธิ์ค่ะ โดยจะต้องมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านอย่างน้อย เก้าสิบ วันขึ้นไปนะคะ จึงจะสามารถรับสิทธิ์ในแคมเปญนี้ได้ค่ะ ค่าบริการ Cashback นะคะ ค่าบริการ ห้าสิบ บาทต่อเดือนที่ต้องชำระนี้นะคะ จะถูกเก็บคิดค่าบริการรวมกับบิลใบแจ้งค่าบริการของเบอร์โทรศัพท์มือถือ TrueMove H และก็ True Online ค่ะ ความพิเศษของแพ็กเกจนี้นะคะ คือคุณผู้หญิงจะได้รับเงินคืนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ บาทที่ชำระไปนี้นะคะ เป็นค่าเช่ากล่อง จะได้รับคืนเต็มจำนวนเลยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ค่ะ ผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือ True Move H ที่รับสิทธิ์ค่ะ โดย cashback นี้นะคะ คุณผู้หญิงจะได้รับภายใน สาม วันทำการค่ะ หลังจากที่ชำระค่าบริการรายเดือนตามกำหนดชำระค่ะ และ cashback จะมีอายุ เจ็ด วันทำการนะคะ คุณผู้หญิงสามารถที่จะนำไปซื้อแพ็กเกจเสริมของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทรหรือว่าอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วยนะคะ แคมเปญ Teue ID TV Cashback นี้นะคะ จะมีสัญญาการใช้งาน สิบสอง เดือนค่ะ ในกรณีที่มีการยกเลิกก่อนหรือหลังสัญญานะคะ คุณผู้หญิงจะต้องนำอุปกรณ์ไปคืนที่ True Shop ค่ะ คอนเทนต์ก็น่าสนใจ แคมเปญก็ดีคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ แคมเปญ Teue ID TV Cashback จะต้องเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณผู้หญิงแน่นอนเลยค่ะ หากคุณผู้หญิงสนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการรับสิทธิ์นี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้สเปซก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ